ผู้ปกครองนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์แจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกให้ดำเนินคดีกับครูอายุ สี่สิบเก้า ปีสอนวิชาดนตรีคอมพิวเตอร์และศิลปะอ้างว่าลูกถูกล่วงละเมิดทางเพศในห้องเรียนเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะผู้ปกครองเล่าว่าลูกสาวเอาเรื่องที่ครูกระทำเล่าให้พี่ชายฟังก่อนที่พี่ชายจะมาบอกผู้ปกครองพอสอบถามลูกระบุว่าครูไม่ได้ล่วงละเมิดเพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเคยทำมาแล้วก่อนหน้านี้และอ้างว่ามีเพื่อนอีกอย่างน้อยสองคนโดนแบบเดียวกันส่วนผู้ปกครองอีกคนบอกว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้พบเห็นครูคนนี้มากนักแต่ทราบจากภรรยาว่าหลังเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไปภรรยาพาลูกสาวไปแจ้งความครูพยายามให้คนกลางติดต่อเข้ามาเพื่อจะขอขมาแต่ว่าทางฝั่งผู้ปกครองยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
เอ่อมันเป็นคาบเรียนคอมเรียนศิลปะพวกนี้ค่ะ ดนตรีด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้เขามาโรงเรียนมาสอนไหมฮะ
ไม่ได้มาแล้วค่ะ เออทางเขตก็สั่งให้หยุดไว้ก่อนหยุดทำการสอนก่อน
พันตำรวจเอกอิสเรศหานดำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกให้ข้อมูลครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีผู้ปกครองของเด็กหญิงนะครับพาลูกมาแจ้งความแล้วสองคนและวันนี้ก็มาเพิ่มอีกหนึ่งคนครับซึ่งทั้งหมดกำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพและพัฒนาสังคมส่วนครูที่ถูกกล่าวหาทราบว่าเจ้าตัวติดต่อมายังตำรวจนะครับจะขอเข้ามอบตัวเพื่อสู้คดีในวันพรุ่งนี้ครับ
ต่อไปอนาคตจะมีการหมายเรียกหมายจับอะไรไหม
ก็ก็ออกหมายจับถ้าเขาไม่รีบมามอบตัวครับ
ตอนที่ประสานไว้ยังว่าให้เขามามอบตัว
ช่วงสอบเอ่อผู้เสียหายอยู่นะครับ ผู้ต้องหานี่ยัง แต่ก็ น่าจะติดต่อกันแล้ว ติดต่อแล้วเขาเป็นครู
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าขณะนี้ให้ครูที่ถูกกล่าวหาออกนอกพื้นที่โรงเรียนไปก่อนและตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะหากพบว่ากระทำความผิดก็ต้องมีการลงโทษตามระเบียบราชการ
ก็ดำเนินการไปตามระเบียบทางราชการนะครับส่วนเราที่ว่า ถ้าเกิดคุณครูก็มีกระทำความผิดจริงเราก็ดำเนินไปตามระเบียบแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันโรงเรียนก็ได้ตั้ง กรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ตั้งมาแล้วก็กำลังสืบสวนข้อเท็จจริงทั้งทั้งทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนแล้วก็ทั้งครูด้วยนะครับ
เด็กนักเรียนผู้เสียหายสามคนตอนนี้โรงเรียนเข้าไปเยียวยาเพื่อปลอบใจให้กำลังใจนะคะแล้วก็จะมีการพูดคุยทำความเข้าใจทั้งกับเด็กและผู้ปกครองด้วยค่ะ